รายงานผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอโกสุมพิสัย ประจำเดือนตุลาคม 2565 งานและภารกิจที่ได้รับมอบหมาย งานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2/2565 ครูกศน.ตำบลและครูศูนย์การเรียนชุมชน ออกรับสมัครนักศึกษาใหม่ในแต่ละตำบล พร้อมกับเยี่ยมบ้านนักศึกษาทั้ง 17 ตำบล ของอำเภอโกสุมพิสัย ตลอดเดือนตุลาคม 2565 วันที่ 12 ตุลาคม 2565 คณะครูเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนักศึกษา ผู้จบหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1/2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 27 ตุลาคม 2565 คณะครูเข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองมหาสารคาม งานตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโกสุมพิสัย ร่วมมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งของจำเป็นในครัวเรือน และปัจจัยอื่น ๆ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม และที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย วันที่ 19 ตุลาคม 2565 ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม และผู้อำนวยการกศน.อำเภอทั้ง 13 อำเภอ พร้อมคณะบุคลากรกศน.ร่วมกันจัดตั้งโรงครัวทำอาหาร ประกอบด้วย ก๋วยเตี๋ยว ผัดหมี่ ส้มตำ และมอบชุดอุปโภคบริโภคจำนวน 50 ชุด ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย วันที่ 26 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอโกสุมพิสัย จัดกิจกรรมไวท์โซน และกล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ รวมพลังไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด และร่วมเดินรณรงค์ในเขตพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย งานตามนโยบายกศน.อำเภอโกสุมพิสัย กศน.อำเภอโกสุมพิสัยจัดกิจกรรมเคารพธงชาติในทุกวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์ ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอโกสุมพิสัย กศน.อำเภอโกสุมพิสัย ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจ เตรียมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัย น้ำท่วมในพื้นที่กศน.ตำบลแห่ใต้ กศน.ตำบลยางท่าแจ้ง และกศน.ตำบลยางน้อย โดยร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยการขนของขึ้นที่สูง งานบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย วันที่ 27 ตุลาคม 2565 บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมขับเคลื่อนงานการศึกษาตามอัธยาศัย ณ ห้องประชุมปทุมวัน สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ให้กับชุมชนชาวตลาด และประชาชนทั่วไปในเขตตลาดเทศบาลโกสุมพิสัย มอบสื่อหนังสือให้กับครูประจำกศน.ตำบล รับมอบบริจาคหนังสือจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อนำไปใช้ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ผ่านเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย งานภาคีเครือข่ายและงานที่ได้รับมอบหมาย กศน.อำเภอโกสุมพิสัยเข้าร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำบุญกฐินสามัคคีของชาวอำเภอโกสุมพิสัย ณ บ้านโคกสว่าง ตำบลหนองเหล็ก ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและวางพวงมาลา 13 ตุลาคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ในกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม ณ ลานที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย บุคลากรกศน.อำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ณ บริเวณหนองน้ำสาธารณะดอนปู่ตา อบต.หนองกุงสวรรค์ ตำบลหนองกุงสวรรค์ ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิต ณ หอประชุมอำเภอโกสุมพิสัย ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2565 ของกศน.อำเภอโกสุมพิสัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราต้องพร้อมค่ะ พร้อมที่จะวิ่งด้วยความแข็งแกร่งและความมั่นคง ถ้าประเทศไทยเปรียบเหมือนคนกำลังออกวิ่ง ขาข้างหนึ่งเปรียบเสมือนเศรษฐกิจ ขาอีกข้างหนึ่งก็คือการศึกษา ต้องเตรียมความพร้อมให้กับขาด้านการศึกษาให้แข็งแรง